ปลูกมะละกอ มันเป็นมะละกอตัวผู้อีกแล้วครับ เนี่ย เขาจะออกดอกเป็นพวงๆ แล้วก็ไม่เป็นลูกนะครับ เนี่ยมะละกอตัวผู้ ถ้าเพื่อนๆเจอแล้วไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ วิธีก็คือแกล้งมันนะครับ แกล้งมันให้มัน ออกลูกได้นะครับ อันนี้เคยเคยทำแล้ว เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อน ต้นที่เคยทำแล้วนี่นะ เนี่ยต้นนี้ ต้นมันเล็ก แกล้งมัน ผ่าลำต้นเลยแล้วเอาไม้เสียบไว้ พอมันโตมาปุ๊บ ดูครับ ลูกเต็มต้นเลย ลูกใหญ่ด้วย ลูกยาว นี่กินมาหลายรุ่นแล้วนะครับนี่ พอมาปลูกต้นนี้เอาเป็นตัวผู้อีก ทีนี้จะแกล้งได้อีกวิธีหนึ่ง <coughs> นอกจากจะผ่าลำต้นแล้วนะครับ ยังจะทำให้มันนอนด้วย ให้มันนอนไปเลยไม่ต้องขึ้นข้างบนนะครับ จะได้เวลาเก็บจะได้ไม่ต้องสอยนะครับ ให้มันให้มันเอ็นไปเลย ให้เอ็นไปอย่างนี้มันจะได้ไม่ไม่สูงนะครับ เดี๋ยวจะคอย มาถ่ายให้นะครับว่าจะได้ผลเป็นยังไง วิธีแกล้งมะละกอนะครับ นี่ เสียบ ลำต้นทะลุเลยนะครับ แล้วเอาไม้เสียบไว้ มะละกอเขาก็จะพยายามที่จะ มีชีวิตต่อนะครับ เพราะเขาก็จะ สร้าง เปลี่ยนแปลงระบบภายในจากตัวผู้ก็จะกลายเป็น มะละกอมีลูกได้นะครับ นี่ก็คือ หลักฐานที่เคยทำแล้วก่อนหน้านี้ ทำแล้ว ต้น สามต้นแล้วครับ ได้ผลนะครับ ได้ผลทุกต้นเลย